บทสรุปการประชุมวิชาการเขตสุขภาพที่ 1 ประจำปี 2567 ประกายความเป็นเลิศ สู่เส้นทางสุขภาพดี ยิ่งใหญ่ ยั่งยืน การประชุมวิชาการเขตสุขภาพที่ 1 ประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิด Good Health and Well-being Best Practice and Innovation Sharing อัดแน่นด้วยองค์ความรู้ นวัตกรรม และแรงบันดาลใจ สู่เส้นทางสุขภาพดีอย่างยั่งยืน ตลอด 3 วันเต็ม ณ โรงแรมแพร่นครา อำเภอเมือง จังหวัดแพร่
สวัสดีครับ จังหวัดแพร่ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่เมืองแห่งหม้อห้อมครับ
วันนี้ดีใจจริงๆที่ได้มีโอกาสมาต้อนรับเขตสุขภาพที่1เพราะรู้ว่าเขตนี้มีงานหนักรออยู่ วันนี้เราหวังเพียงแต่ทีมงานของเราเนี่ย มีกำลังใจในการทำงานวันนี้เราจะไม่พูดถึงปัญหา เราจะมาขอบคุณในนามของจังหวัดว่าวันนี้เรารู้ว่าท่านทำงานเหนื่อยขนาดไหนวันนี้เราจะมาให้กำลังใจกัน เราจะมาเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันตามชื่อของเขตสุขภาพที่1วันนี้ดีใจจริงๆที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านอยากจะให้ทุกท่านมาถึงจังหวัดแพร่แล้วถึงจังหวัดแพร่อย่างแท้จริง ในโอกาสในอนาคตและ สิ่งที่จะเกิด อันใกล้ ภาคเอกชนภาคประชาชนจะยินดีต้อนรับทุกท่านไม่ว่าจะมาจากมุมไหน มาจังหวัดแพร่ของเราในฐานะห้องแห่งความสุข ที่เขาเรียกภาษาเหนือว่าแข่งจด เราจะมาแข่งจดที่จังหวัดแพร่ของเรา เอาเป็นว่าเราจะเป็นอะไรของท่านหลายๆอย่างไม่ได้เหมือนจังหวัดอื่นแต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจว่าเราจะเป็นให้กับท่านได้แน่นอนก็คือห้องแห่งความสุข ถ้าท่านอยากจะดื่มแบบสุขภาพดี อยากจะมีความสุขแบบอายุยืนเราจะรักษาสุขภาพแบบสนุกไปด้วยกันที่จังหวัดแพร่ขอยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการขอบคุณครับ
เนื่องจากงานประชุมวิชาการปลายปี เรารู้ความหมายโดยนัยยะก็คือขอบคุณ งานบริการที่ดีงานบริหารที่ดีจริงๆมีจากจุดแข็งจากงานวิชาการที่ได้มาตรฐานและที่ดี นำทีมโดยท่านผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่1ทุกท่านที่ผ่านมา วิชาการอะไรนะคะแข็งโจ๊กอะไรคะ เกือบทุกท่านเลยค่ะเข้มข้นเจ้มจนทุกคนโดยเฉพาะท่านปัจจุบัน ทุกอย่างจะต้องมีพื้นฐานวิชาการภายใต้การทำงานที่ทุกคนจะเห็นแล้วว่าที่นั่งอยู่นี้แสงไฟมันไม่เพียงพอแต่จริงๆแล้วผมเริ่มเปลี่ยนสีทำตั้งแต่อายุ30จนวันนี้อายุ60งานวิชาการที่ดีก็เลยมาเบ่งบาน ดูแลคน8จังหวัดภาคเหนือได้ทันท่วงทีต้องเรียนท่านผู้ว่าว่าปัจจุบันสาธารณสุขเรามองภาพว่าเป็นหน่วยบริบาลแต่คำว่าบริบาลเปลี่ยนมาเป็นคำว่าบริการโดยเฉพาะบริการเกือบจะทุกเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราทำควบคู่ไปกับมหาดไทยนะคะขอบคุณท่านรองผู้ว่าก็มีชื่อเสียงเนาะเมื่อกี้ก็เริ่ม search ดูในเขต5ที่เคยทำเรื่องยาเสพติดมาจนถึงปัจจุบันก็มาที่โรงพยาบาลสูงเม่นเรื่องมินิธัญรักษ์ ตอนนี้ก็แพร่ก็จะเป็นเรือธงส่วนหนึ่งของเขตสุขภาพที่1นะคะที่จะดูแลฉะนั้น back office ของเราในส่วนที่จะดูแลเรื่องของการส่งเสริมป้องกันนะคะในเรื่องของดูแลสุขภาพเพราะเราไม่อยากให้ท่านเดินเข้าไปในโรงพยาบาลท่านอาจจะยังไม่ทัวร์ไปทั้งหมดแต่เราจะพบเครื่องล้างไตเต็มไปหมดซึ่งเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอยากให้เป็นส่งเสริมสุขภาพให้คนป่วยน้อยท่านปลัดบอกนะคะเมื่อวานมอบนโยบายท่านรัฐมนตรีฝากมาว่า ให้เชื่อถือยาไทยแต่ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องเอาคนหนักมาที่โรงพยาบาลเสมอไป ถ้าหนักจริงๆมาแต่ถ้าพอรู้ขอให้ดูแลขั้นต้นกันไปให้ได้ในพื้นที่สถานชีวบำบัดกุฏิชีวบำบัดจึงเกิดขึ้นน่าจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ประชาชนและโดยมหาดไทยต่างๆผู้นำชุมชนเข้มแข็งงานวิชาการที่พูดมาทั้งหมดมันจะต้องย่อยจากคำที่มันเป็นภาษาอังกฤษตกผลึกออกมาเป็นภาษาไทยที่กลุ่มอสมหรือชาวบ้านพูดกันรู้เรื่องวันนี้เลยเกิดขึ้นว่าทุกท่านก็มาร่วมกันตกผลึกแล้วก็ร่วมชื่นชมกับพี่ๆที่ทำงานมาจนถึงวันนี้อีก8วันจะเกษียณนะคะก็ได้มาแลกเปลี่ยนว่าจะสุขภาพดีในเขตสุขภาพที่1อย่างไรเมื่อกี้ต้องกราบขออภัยทางเขตสุขภาพที่1ว่าไม่ได้ตั้งใจจะพูดถึงว่าแพร่ฆ่าตัวตายสูงที่สุดนะคะต้องกราบขออภัยท่านสุวรรณแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสถิติตัวเลขเนื่องจากประชากรเกิดน้อย ตัวฐานมันก็เลยน้อยลงตัวหารมันก็ ตายเพิ่มขึ้นเคสหนึ่งก็เยอะแล้วแต่การเกิดน้อยเริ่มเป็นปัญหาของทั้งประเทศเราจะเป็นแบบนี้ต่อไปเราเสียชีวิตทั้งปี 700,000 แต่เราเกิดประมาณ 80,000 มันจะไม่ไล่ไม่ทันกันฉะนั้นอย่าให้ตายจากเรื่องอื่นเลยโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพจิตถ้าป้องกันได้จึงเป็นที่มาถึงได้พูดคุยกัน การจัดงานครั้งนี้ก็เลยเป็น Good Health ซึ่งใน Health นั้นก็มี Mental Health อยู่ด้วยแล้วก็จะ Well-being ไปด้วยกันด้วย Best Practice คือ เวชปฏิบัติที่คิดว่าดีที่สุดละณเวลานี้ให้แก่เขตสุขภาพที่1รวมไปทั้งสิ่งที่ท่านผู้ตรวจขอก็คือ Innovation ตรงกับที่ท่านเมื่อกี้นะคะพูดค้างไว้ว่าท่านปลัดขอบ้าง Innovation ยังไงที่จะทำให้คน เข้าถึงระบบสถานบริการทุกระดับ ไม่ใช่เฉพาะโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนแต่เกิด Health Station เกิดสถานีสุขภาพเหมือนกับที่ท่านรองผู้ว่าบอกว่าหันไปทางไหนก็มีหมดแล้วเราจะเป็นอะไรสุดท้ายก็คือจะต้องมีคำว่ามี happiness innovation เพื่อที่จะรองรับนโยบายที่ท่านรองผู้ว่าพูดถึง เราจะผ่านวิกฤตไม่ว่าจะเรื่องอะไรไปด้วยกันนะคะแผ่นดินไหวตอนหมอมาก็หมอก็ว่าก็ตกใจแล้วสักพักหนึ่ง PM 2.5 ก็หนักมากแล้วตัวเองเลือดกำเดาก็ไหลไม่หยุด พอมาถึงตอนนี้ก็น้ำท่วมแล้วก็ท่วมแล้วท่วมอีกแล้วก็ท่วมซ้ำซากแล้วก็จะมีต่อไปฉะนั้นวิกฤตอะไรเราเชื่อว่าคนเขตสุขภาพที่1 8จังหวัดของเรา จะพร้อมเดินทางไปด้วยกันด้วยความรู้วิชาการความมุ่งมั่นความที่เป็นคนจิตใจที่จะช่วยเหลือประชาชนจะไม่อยากจะบอกว่าดีแต่เราคิดว่าเราดีเกินกว่าที่จะบอกขอบพระคุณค่ะ
พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับกับการประชุมวิชาการเขตสุขภาพที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567
การสร้างเสริมสุขภาพที่ดีและนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าล้วนเป็นสิ่งสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน การประชุมครั้งนี้จะเป็นเวทีสำคัญในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แบ่งปันประสบการณ์ และร่วมกันสร้างสรรค์นวัตกรรมที่จะนำไปสู่การพัฒนาระบบสาธารณสุขในพื้นที่เขตสุขภาพที่ 1 ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น การประชุมครั้งนี้เปรียบเสมือนเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างสรรค์นวัตกรรม และเชื่อมโยงเครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ทั้งผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานกว่า 850 คน จาก 8 จังหวัดในเขตสุขภาพที่ 1 ให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศ ด้านบริการสุขภาพ ร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ภายใต้หัวใจสำคัญได้แก่ การขับเคลื่อน Thailand 4.0 สู่ระบบสุขภาพที่ยั่งยืน ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Best Practice และนวัตกรรมเด่นด้านการแพทย์และสาธารณสุข จากหลากหลายหน่วยงานสู่การยกระดับบริการสุขภาพที่ตอบโจทย์ พลังสร้างสรรค์ สร้างสรรค์นวัตกรรม การนำเสนอผลงานวิชาการและนิทรรศการผลงานเด่นจากหน่วยงานต่างๆ นำไปสู่การต่อยอดพัฒนานวัตกรรม การแพทย์และสาธารณสุข ตอบโจทย์บริบทการทำงานตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน
รู้สึกดีใจที่พวกเราได้มีโอกาสได้มาทำงานร่วมกันในส่วนวิชาการ แล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ก็เป็นการทำให้เขตมัน
มี
เข้มแข็งขึ้นนะเนาะทำให้แต่ละหน่วยงานสามารถที่จะ แลกเปลี่ยนความรู้ที่ตัวเองมีให้กับอีกหน่วยงานหนึ่งครับ ก็เป็นการพัฒนาต่อเนื่องครับ
ค่ะ มีประเด็นไหนมั้งคะที่อาจารย์ประทับใจคะ
น่าจะเป็นเรื่องของ ความเป็นพี่เป็นน้องเนาะในเขตสุขภาพของพวกเราที่ทำงานด้วยกัน แล้วก็ซึ่งสุดท้ายแล้วก็คือเพื่อประโยชน์ของประชาชนนั่นแหละครับ ถ้าเราเข้มแข็งทางวิชาการการทำงานก็จะมีความทันสมัยและประชาชนก็ได้ประโยชน์จากการทำงานของพวกเรา
ค่ะจริงๆมาเป็นผู้เกษียณนะคะ อ๋อเป็นผู้เกษียณค่ะก็เลยมากับทีมเนาะแล้วก็เมื่อเช้าได้มาฟังวิชาการดีมากเลยค่ะที่
ค่ะ
เราได้ฟังวิชาการgrowth mindset นะคะ
อืม
และตอนบ่ายมีแอบมาฟังน้องๆนำเสนอเพราะว่าจริงๆโดยตัวเองก็อยู่กับงานวิจัย มามากกว่า
อ๋อ
20 ปีแล้วค่ะ ที่เป็นทั้งแบบผู้สนับสนุนเกิดการวิจัย
ค่ะ
ช่วยเป็นโค้ชเป็น commentator
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เคยนำเสนอเองคือแบบเป็นทุกบทบาท
อ๋อ
ดูแล้ว ถ้าเรามี coaching ดีๆนะคะนักวิชาการของเขตเราน่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์มีสิ่งไหนที่ประทับใจไหมคะสำหรับงานนี้ค่ะ
ประทับใจคนแพร่ค่ะน่ารักมากให้การต้อนรับดีมากค่ะแล้วน้องๆที่แบบเป็นแผนกต้อนรับอะน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะกราบขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะเที่ยวแพร่ให้สนุกนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความร่วมมือสู่เส้นทางสุขภาพดี การประชุมครั้งนี้เป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้บุคลากรได้เชื่อมโยงเครือข่าย แบ่งปันประสบการณ์และเรียนรู้ร่วมกัน สู่การพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ตลอดจนระบบสาธารณสุขให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น งานนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่บุคลากรสาธารณสุขทุกระดับจะได้มาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์ร่วมกัน ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนางานด้านสาธารณสุขในพื้นที่
พี่มาจากจังหวัดลำพูนนะคะ จากโรงพยาบาลบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะคะ จากการที่มาดูในวิชาการในวันนี้นะคะ ก็น่าสนใจหลายเรื่องนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ warning sign นะคะ ซึ่งโรงพยาบาลบ้านโฮ่งเองก็ทำในเรื่องของ warning sign ของ sepsis แต่อันนี้ก็ยังมาเจอในเรื่องของ warning sign ในกลุ่มของ stroke MI นะคะ
ที่สนใจของโรงพยาบาลน่านเรื่อง Warning Sign Stroke MI เขาทำในคนไข้ DM Hyper 20 รายเนาะแล้วก็พี่ก็สนใจเรียนรู้ที่ อ่านข้อมูลของน่านไปแล้ว แล้วก็จะเอาไปพัฒนาต่อค่ะ
โรงพยาบาลบ้านโฮ่งเราเป็นโรงพยาบาลชุมชนนะคะเนาะแต่เราต้องเอาไปปรับใช้เพื่อ เป็นประโยชน์กับคนไข้ต่อไปในวันหน้าค่ะ จะเอาไปปรับปรุงหรือว่าไปเป็นตัวอย่างในการทำงาน
เขตหนึ่งของเราสู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ
จริงๆอ่ะก็คือเราไม่เชื่อนะว่าแบบเราอ่ะมีศักยภาพมากมายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาเห็นเราก็คิดว่าเราเนี่ยน่าจะเอาสิ่งที่เขาคิดมาแล้วหรือว่าเขาประสบความสำเร็จมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับมาใช้กับโรงพยาบาลเราแล้วก็สานต่อโรงพยาบาลของเราให้มีศักยภาพเท่าเขาแล้วก็มากๆขึ้นไปค่ะ
ว้าว น้องๆมาจากจังหวัดอะไรกันคะ
โรงพยาบาลลำปางค่ะ ค่ะ
ที่เดียวกันค่ะพี่
มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมคะ เกี่ยวกับภาพถ่ายเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อันนี้เป็นภาพของโรงพยาบาลลำปางเองค่ะ ที่ชอบก็คือว่าตรงนี้เหมือนกับว่าผู้สูงอายุค่ะมาโดยที่แบบไม่มีญาติไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามีทั้งรปภ.แล้วก็ผู้ช่วยเปล ให้บริการนะคะไม่ว่าจะ เจ้าหน้าที่ระดับไหนของโรงพยาบาลลำปางก็คือว่าสามารถให้บริการทุกระดับประทับใจ
แรงบันดาลใจ สานต่อ พัฒนาไม่หยุดยั้ง ตลอดการประชุมบรรยากาศเต็มไปด้วยความรู้แรงบันดาลใจและมิตรภาพ อันเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนระบบสุขภาพของเขตสุขภาพที่ 1 ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทปาฐกถาพิเศษ Growth Mindset กรอบความคิดสู่ความสำเร็จในชีวิตและการทำงาน โดยแพทย์หญิงปิยวรรณ ลิ้มปัญญาเลิศ และการเสวนาประสบการณ์และความภาคภูมิใจจากรุ่นสู่รุ่น ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคลากรตระหนักถึงคุณค่าของการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลก และพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ในการสร้างสรรค์บริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพ
วิทยากรแต่ละท่านนะคะ เป็นวิทยากรที่ทรงคุณค่า เราฟังประสบการณ์ของแต่ละท่านแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาสักรายเลยนะคะ ท่านแต่ละท่านเนี่ย มีประวัติศาสตร์ มีประวัติของชีวิตที่ดูแล้วต้องผ่านอะไรมาหลายขั้นตอน สุดท้ายแล้วการประสบความสำเร็จในชีวิตของท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราฟังแล้วเรารู้สึกดีเป็นพลัง แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจไปกับท่านด้วยค่ะ
โชคดีมากใครที่เข้ามาฟังใน session นี้ เนื่องจากว่าชีวิตของ ทุกท่านมันเป็นสิ่งอะไรที่บูรณาการประสบการณ์เนาะว่าชีวิตคุณหมอและสาธารณสุขเราเนี่ยจะต้องเจอพบกับอะไรและท่าน แต่ละคนมีประสบการณ์ในการที่จะพัฒนาโรงพยาบาลของท่าน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า
พี่ๆก็อยากจะให้น้องๆมีกำลังใจนะคะ รับราชการแล้วก็ดูแลประชาชนให้ถึงวันเกษียณก็จะรับความภาคภูมิใจเหมือนที่พี่ๆได้รับวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
และพวกเราก็ภูมิใจในวิชาชีพของพวกเราแล้วก็จะทำความดีต่อไป
ค่ะ
ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงสร้างสรรค์สุขภาพดี การประชุมวิชาการเขตสุขภาพที่ 1 ประจำปี 2567 นี้ นับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาศักยภาพบุคลากร และยกระดับระบบสาธารณสุขในพื้นที่เขตสุขภาพที่ 1 องค์ความรู้ ประสบการณ์ และนวัตกรรมต่างๆ ที่ได้จากการประชุมครั้งนี้ จะถูกนำไปต่อยอด ขยายผล และพัฒนาการดำเนินงานของแต่ละหน่วยงาน ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างสรรค์สุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับประชาชนต่อไป